เฮ้ย โฆษณามาจากไหนเนี่ย
เปิดง่ายแม้มือไม่ว่างแค่สัมผัสเบาๆตู้เย็นก็เปิดเองค่ะ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโฆษณาโอ้โหแม่งเอ้ย
ตู้เย็นฮิตาชิ สะดวกสุด
วันนี้ผมจะไม่พากนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมาดูว่ามันจะต่อยกันยังไงอะไรยังไงนะครับผมว่า มันจะทำยังไง มันจะต่อยอะไรยังไงนั่นแหละ โอเค มา อันนี้คืออะไรเนี่ย ก็ดูเหมือนว่ามันจะทำตามกับ โอ้ย อะไรเนี่ย ตัวอะไร ชิคเก้นเหรอ ชิคเก้นอะแต่มันเป็นร่าง โอ้โห โอ้โห หมัดแรง โอ้โห หมัดแรงชิบหาย นี่คือชิ ชิก้าร่างอะไรอะ ร่างน้ำแข็งเหรอ ฮะ ร่างน้ำแข็งเหรอวะ โอ้โห ช็อตไฟฟ้า โอ้โห เอาซะฆ่ากูไปไกลเลยนะ แต่อันนี้หมัด หมัดแรงมาก โอ้โห อืม บอนนี่มาแล้ว บอนนี่คือตัวละครที่ผมไม่ชอบ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมไม่ชอบนะ ตามจริงชิก้าเป็นผู้หญิงแต่ผมชอบชิก้ามากกว่าบอนนี่อีก เฮ้ย ขาจุ่มทราย เอ้ย ไม่ ขาจุ่ม ขาจุ่มหิมะ เอ้ย โอ้โห ระวังไอ้อันนี้มัน โอ้โห ถูกช็อตไปแล้วหนึ่ง อ่าฮะ เออ โอ้ย อะไรน่ะ มีพลังกระโดดด้วย เอ้า เหยียบหัวตายห่าเลย ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่เป็นกวางเรนเดียร์ ไอ้สองตัวนี้มาจากไหนอะ ช้างกับ อืม เอาเฮ้ย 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 อ้าวโห แม่งโดนยิงเลย อ้าว โอ้โห มันกระโดดสูงจังวะ โอ้โห โดนติดลง โอ้ โอ้ย เล่าสถานการณ์ไม่ทันเลย เฟรดดี้มาละ โอ้ย เอ้ย แต่นั้นมันมีปืน แต่มันยิงไม่ได้แล้ว เออ อ๋อ ให้ฟ็อกซี่ไปจัดการไอ้ช้าง แล้วก็ โอ้ยโห มาเป็นไม้กระบอง แล้วก็เฟรดดี้ อ๋อ อันเนี้ย อันนี้บอนนี่ ไม่ได้ต่อยกับเฟรดดี้ แล้วมึงมีอยู่มือเดียว มึงจะสู้ยังไงของมึงนั่นน่ะ อืม แต่สู้ได้อยู่นะไอ้น้อง เออ ถูกช็อตไฟฟ้า ตาย ตาย มึงตายไอ้เฟรดดี้ มึงตาย โอเค สวย ตอนนี้ตายแล้ว แล้วก็ไป อืม อืม โอ้โห มันเป็นเดอะฮักเหรอ ทำไมมือมันเป็นน่ะ มือมันเป็นสีเขียวอะ เฟรดดี้อะ โดนตีไปแล้ว ช้างกับ ช้างกับกวางเรนเดียร์ กวางเรนเดียร์กระเด็นมา โอ้โห นั่นไง ว่าแล้วต้องโดนฝั่งตัวเอง แล้วที่มือมันเป็นลูกกวาดด้วยนะ โอ้ อันนี้มันคือเดอะฮักเหรอ หรือยังไง ดูมือเขาสิ แล้วคือไอ้การ์ตูนเรื่องนั้นหรือเปล่าที่มันไม่ชอบหิมะ มันไม่ชอบของกล่องของขวัญนะ โอ้ โดนยิง โอ้โห ตายห่าเลยชิบ อ้าว กระสุนหมด โอ้ ผมว่าช้างนี่นะ น่าจะเป็นตัวที่โง่ที่สุดในเกมนี้แล้วล่ะ โหเฮ้ยอันเนี้ย Freddy Fazbear มาเมื่อไหร่เนี่ยมันกระโดดโคตรสูง โอ้ทั้งสองเลยอ้าวจมดิน อ้าวมันยังไม่จบ เอาฟ็อกซี่ตายแล้ว อ๋อ อ๋อฟ็อกซี่ยังไม่ตาย อ๋อไอหานี่ผุดขึ้นมาทีนึงคือทุกตัวคือตายเลย คือชินเอ่อ ชินทีวาเลยโอเค มาดูอันใหม่กันต่อ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยไม่ไง ซีซั่นสองเจอกับซีซั่นสี่หรือสามนี่แหละโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเถอะ โอเค โอ้โห โอ้โคตรเก่ง อ้าวไม่ใช่ซีซั่นสองเหรอแล้วเมื่อกี้มันขึ้นว่าซีซั่นสอง อะไรเนี่ย มันมาปุ๊บ อ๋อมันมีชีวิตเลย คือมึงเอาลูกตาของอันนี้มาปุ๊บมีชีวิตเลยบีบทีเดียวพังได้ไงว่าละ อ๋อเป็นพลังเหรอ เอาเพิ่งรู้เนี่ย อ่าสามตัวบะ น่าจะเป็นบอนนี่อ่าสีเหลืองน่าจะเป็นชิก้าสีน้ำเงินน่าจะเป็นบอนนี่ เนาะ น่าจะใช่ นี่ไงสีฟ้าบอนนี่ อืมกำลังซ้อมดนตรีเลย อืม มาละ แล้วตัวนี้มันตีกล่องวะทำไมผมรู้สึกว่ามันเขย่าอันนั้นอ่ะมันเขาเรียกอะไรสักอย่างแหละที่เขาเอาไปเขย่าอ่ะแล้วก็ กลัวโดน เอาไม้ไปนะเหมือนเหมือนเหมือนเขากลัวมั้ง ตะโกนโอ้โอ้เรียบร้อยติดปากบอกเลยตาย อือ โยนติดหัวเลยอือปิดประตูใส่ด้วยอ่ะ อันนี้ฟ็อกซี่สีแดงเออนั่นไงวะละเฮ้ยเสียงอะไรวะ ไม่อยากบอกเออโห ซุ่มซ่ามเหมือนฟ็อกซี่ตอนที่หนึ่งเลย โอ้โห นกแก้วอะนกแก้วมึงอยู่ไหน ขวดน้ำอ้าวโดนกัดขาดเรียบร้อย บอกเลยตายแน่นอนคนนี้โอ้โหโดนฟันไปทีนึงอืมฟันกลับ อือหือ เออโอ้โห เอาที่ไหนไอ้เหลืองไอ้เหลืองแรงฤทธิ์ มาช่วยไอ้ส้ม แล้วก็ เขี้ยว เอาอะไรอ้าวติดกิ่งไม้ โอ้ยโคตรโง่ วี พี ตัวนี้คือโง่ที่สุดแล้วไอ้ห่า แล้วก็บอนนี่อันนี้น่าจะชิกะสีเหลือง มึงเดินเข้ามาในห้องมึงจะทำอาหารหรือไงจะทำอาหารเนาะ กินน้ำ กินน้ำเดินออกไปโดนดัก เขาไม่ได้เดินออกแต่นั่งดู โอ้โห โอ้โห ตกใจ โอ้โห ดึงออกมา อืม อืม หัวปิดประตู โอ้โห ปาประตูใส่ แล้วก็เอาหมวก แล้วหมวกมันช่วยอะไรได้น่ะ มันยังจะเอาหมวกมาใส่หน้า ปาใส่ ปาไม่โดน เออ อืม อืม แต่หมัดมันเบามากเลยอะ หมัดของไอ้ตัวเนี้ย เออ อืม กระทะ Free Fire โอ้โห หัวไม่มียังจะตี กระทะ Free Fire แล้วก็ชิก้า อ้าว ใส่ผิดทาง เอาใส่ผิดทางยังกอดได้อีกเหรอวะนั่นอะ โอเคกลับหัวมาเป็นเดิมโอ้โห ตัวห่าเลยเนี่ย อ้วนใช่ไหม โอ้โห ดูท้องมันดิ อ้าว ต่อย อ้าว หมัดเบาเกิน โอ้โห เรียบร้อยไปคุยกับกองเลย เออ ยืมหัวหน่อย เอาตัว เอาตัวไปจับ อืม ตัวโดน ตัวโดนเหวี่ยงแล้ว จับตัวขึ้นมา ปาทิ้ง ฉีก โอ้โห เฮ้ย นี่ อะไรอะ โอ้โห ดูตีด้วยกีตาร์ตายห่าเลย จบยังเนี่ย น่าจะจบแล้ว โอ้โห เหลือแต่ขา สภาพ สภาพเหลือแต่ขา โอ้โห แล้วลำโพงตกลงมาตาย โอเค และอันที่สาม ก็คือ คืออันไหนวะ เมื่อกี้ยังมีอยู่เลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ช่องอะไรไม่รู้แต่กูติดตามไปก่อน อ้าว เฟดดี้ต่อสู้ นี่ก็แล้วกัน ภาคสามเจอกับภาค Animatronic <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับด้านนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้เป็นแฟนตัวยงขนาดนั้น แล้วก็จังหวะนี้เอายังไง โกง มันตัวเล็กเหรอ เอาเอาอะไรน่ะ ตัวหาอะไรอะ โอ้ ดู ดูเรื่องราวไม่ทันเลย เอามาจากไหน เอ้า ไอ้นี่มาต่อย มาช่วยเพื่อนนั่นแหละ พูดง่ายๆ อ่า โอเค ต่อย ต่อยไม่โดน อ่ะ ต่อยรอบสองโดน อ่ะ ต่อยอีก โอ้โห แม่เอ้ย ดูเรื่องราวไม่ทันเลย โอ้ มันเร็วเกิน <laughs> เออ แล้วก็บอนนี่ เออ เฮ้อ โดนเตะ โอ้โห ทรายฟุ้งกระจายเลย ทรายหรือฝุ่นวะเนี่ยไอ้ห่า ล้าง ล้างไว้เนี่ย ร้านเนี่ย ร้านพิซซ่าเนี่ย มันล้างไว้เนี่ย เออ อื้อหือมาเป็นภาษาอังกฤษเลยกูอ่านไม่ออก น่าจะแบบว่า เออมาสู้กับฉัน ฉันกำลังมาช่วยเพื่อน ฉันมาช่วยเพื่อน และไอ้หน้าอ่อนนั้นมาสู้กับฉันสิ ประมาณนั้นปะ แล้วก็มีคราบเลือด ไอ้นี่ฆ่าคนเหรอ ผู้มาต่อสู้กัน อ้าว แล้วหุ่น แล้วมันเป็น animatronic ไม่ใช่เหรอ มันก็คงไม่มีเลือดใช่ไหม แล้วมันมีเลือดได้ไงอ่ะ เออ อันนี้คือคำถามที่งงมากเลย โอเค อืม ติดแล้วเหรอมึงงานเนี้ย มือมึงอ่ะ โดนฟันขาดเลย อืม อืม สภาพมึงก็ไม่เหมือนกับบอนนี่หรอก ที่เหลืออยู่ข้างเดียว เออ เออ ตายยัง ยังไม่ตาย อืม เรียบร้อย ตายฮะ เออ ดึง ไปต่อ ยังไง ชิก้า ชิก้า เดินมา ไม่ชอบเลยฟันเยอะๆแบบนี้ โอ้ มีรอบหัวเลย แสงสว่างมาจากไหน อ้อ เปิดแฟลชแบงเพื่อที่จะมาโจมตีนี่ไง โอ้ย ไก่ทั้งคู่เลย ถ้ากูไม่กูดึงพักขาดแม่งเหี้ยแม่งกูไม่สนใจแล้วฟันมันจะเยอะหรือฟันมันจะแหลมหรือฟันมันจะเป็นเหี้ยอะไรกูแต่กูดึงให้หมดอะแล้วกูเป็นไอหานั่นนะกูคงจะเอาฟันอะงับแม่งเออน่ะงับแบบนั้นอะกลับเป็นหมาไปเลยมึงอะเออว่าได้อ๋อโดนบีบคอกูว่าตายชัวร์อืมเรียบร้อยตายไปหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้สองคู่นี้มันยังสู้ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะก็นึกว่ามันสู้เสร็จแล้วนะเนี่ยเราเตะเตะหัวบูมเป้งปังโอเคโอ้โหแม่เอ้ยไอ้ฟันกระต่ายเอ้ยนี่อะไรวะชิก้าอืมไม่โดนไม่โดนไอ้น้องไปฝึกใหม่อืออ่ะฮะหนูว่าหุ่น animatronic นี่น่ะมันเป็นเหล็กใช่ไหมแล้วมันสู้กับเหล็กด้วยกันแล้วมันจะชนะยังไงอืมอือหือยังจะตีอีกชนะไหมน่ะหนึ่งหนึ่งตัวต่อตัวหนึ่งหนึ่งแล้วทุกคนไม่มีตัวไหนแล้วอ๋อขาติดตายห่าจบเลยฮ่าก็สำหรับที่ใครชอบนี้อย่าลืมเอ้ายังไม่จบอ๋อจบแล้วจบแล้วเมื่อกี้มันพวกเดียวกันโอเคก็สำหรับที่ใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะบ๊ายบายนะครับ